ไปฝั่งนั้นเราไม่รู้เขาทะเลาะกันนะคะ เหมือนที่ผ่านมาแอดหอมเป็นหลายครั้งนะคะ บางทีเรามัวแต่ทำงานของเรานะคะ เราไม่ทันรู้เนาะว่าเขาทะเลาะกันมีปัญหากันน่ะ พอเราไปกดไปคอมเมนต์ช่องนั้น เราก็โดนช่องนี้ โดน เอฟ ซี ฝั่งนี้ โกรธเราอีกนะคะ โอ้ย ปวดหัวเนาะ คนเรา
เข้าไปดูกดรายงานให้ด้วยนะจ๊ะ กดรายงานให้ด้วยนะคะกดรายงานด้วยนะคะ ตลกมากเลย ตลกจริงๆแล้วค่ะ
ถ้าฝนตกนะคะ บางทีทะเลาะกันเนาะ เราก็ไม่รู้นั่นแหละค่ะ เอฟ ซี นะคะ ทะเลาะกัน เขาทะเลาะกัน แอดหอมอะชอบตกข่าวนะจ๊ะ
ค่ะตอนนี้ที่อยู่ไหนอยู่ทำไร รายงานของ
อือฮึ
มันตลกค่ะ ไม่เป็นค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สมชายสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ฝนตกแล้วนะคะเนาะ เตรียมของว่าจะไปวัดพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวนอนก่อนเนาะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ <coughs> เตรียมของไปวัดนะคะ เตรียมของไป ไปไหว้เจ้าที่ด้วย พรุ่งนี้วันพระนะคะ ไม่รู้จะทันไหมนะคะ ไม่ทันอย่าว่ากันเด้อ นะคะ นิสัยคือตื่นสายนะคะเนาะ <coughs> กินข้าวนะคะ เพิ่งกินข้าวเสร็จ แล้วกินมะม่วงต่อ <chuckles> กินข้าวกับแกงหน่อไม้นะคะ แอดหอมอะค่ะ ไม่นะคะ ไม่ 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 ไม่ทำคอนเทนต์พวกเดียวกัน แล้วก็เกลียดก็เกลียดจริงๆ ขนาดคนที่เป็น เอฟ ซี เรานะคะ บางทีเราไปส่องคนที่มันออกจากลุงป้าเราไปเห็นเนาะนะคะ เรายังไม่ไว้ใจนะคะ นะคะ <chuckles> เรายังไม่ไว้ใจนะคะ ไม่ไว้ใจว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่นะคะ แอดหอมนี่ใครที่ไม่ชอบกับลุงกับป้า อันนี้กับลุงกับป้าแอดหอมอะตัดทุกคนเลยนะคะ คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ถือว่าเราเดินคนละเส้นทางนะคะ คนที่นะคะไม่ชอบลุงชอบป้านะคะ
แล้วอีกนิดแล้ว
อ่า คนที่ออกจากลุงจากป้า แอดถือว่าเราเดินทางคนละเส้นส่วนทางกันนะคะ <chuckles> จะไม่เข้า จะไม่นี่เลยนะคะ ถือว่าเรานะคะ ทัศนคติไม่ตรงกันนะ ถือว่าเรานะคะแยกทางเดินกันนะคะ ต่อให้เป็นใครก็แล้วแต่นะ ไม่รู้นะ แอดรักลุงรักป้าเหมือนน้องนะคะ ใครที่ไม่ดีกับน้องแอดนะคะ ใครที่ทำร้ายกับน้องแอดหอม แอดหอมก็ ถือว่าเรานะคะ ไม่ใช่เพื่อนกันแล้วนะคะ ก็เหมือนพี่นาทีว่านั่นแหละ ถ้าใครด่าลุงป้าวันไหนนั่นนะคะนะ แอดหอมใครที่ออกไปจากลุงจากป้านะคะ แอดถือว่า เขาเป็นคนอื่นไปแล้วนะ คิดอย่างนั้นนะคะ ฝนตกอีกว่าจะไปเก็บลำไยนะ กลัวมันจะเนี่ยจะส่งไปอีกอะ ฝนตกอีกแล้วเนี่ย แอดหอมยังจะทำบุญสร้างพระอัน องค์ ประจำวันกับลุงอยู่นะคะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะเนาะ คนเรานะคะ เราก็ ตอบเนี่ยค่ะ แล้วก็คนที่ชอบดูถูกคนอื่นนะ นะคะ คนที่ชอบดูอื่นหรือคนที่ ยังไงนะคะ องค์ปู่ท่านก็จัดสรรคัดสรรจริงๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ คนที่คิดยังไงไม่โอเคอย่างเงี้ย ตามที่แอดเห็นนะ เดี๋ยวองค์ปู่ท่านก็จัดสรรคัดสรรหมดอะ บางคนเข้ามาอยู่กับลุงป้าเราไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเขาจะออกจากลุงได้ออกจากลุงจากป้า มันก็มีอันเป็นไปให้ได้ออกนะคะ จริงๆนะ สมัยก่อนน่ะ อัน เอ๊ะ ทำไมมันติดอันนี้ไม่รู้นะ มันติดลิขสิทธิ์เหรอ แปลกเหมือนกันนะ หรือว่ายอดแอดโดนปิดการมองเห็น <laughs> คุณลุงคุณป้าน่ารักมากนะคะ <laughs> เอาซิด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 หมาขึ้นมานอนเดี๋ยวต้องปิดก่อนนะคะ เอาข้าวให้หมาก่อนนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอาข้าวให้หมาก่อนนะคะ เอาข้าวให้หมาก่อนเนาะหมาขึ้นมา มันจะมานอนบนบ้าน ไม่ได้มันนะนอนบนเฮียนมันอันนี้ มันไม่ ไม่ใช่ไม่รักนะ ไม่รักรักแต่ไม่ให้นอนบนบ้านนะคะ ไม่ได้แคร์ไม่ได้ไปเลยนะคะ อืม เก็บของก่อนนะคะ นี่นะคะ ของที่จะเตรียมไปพรุ่งนี้นะคะ เยอะเลยนะจ๊ะ เตรียมไปทำบุญนะ แต่ไม่รู้ว่าจะตื่นนะคะ ตื่นไปวัดทันไหม ฝนตกนะคะเนาะ วันพระฝนตกนี่แสดงว่าเนาะ <laughs> นี่นะคะ เตรียมของนะคะ เตรียมของไหว้ด้วยนะคะ ไหว้เจ้าที่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ